เจอลุงแก่ประทับใจชื่นชมโอ้ตายเป็นคนไทยเหรอลุงแก่มากอ่ะเอาแก่มากคือลุงต้องพึ่งไอ้ไวยาก้าแน่ๆจริงๆแต่ลุงนี่แบบโหชื่นชมเรามากเรารู้ละเป้าหมายเราคือเราต้องไปอิตาลีนอกจากนี้แล้วความทุกข์ของคนโสดอ่ะต้องไปหาหมอดู ไปหาหมอดูเสร็จต้องทำอะไรอีกบางคนบอกต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์สิ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้ได้สามีมันมีแล้วนะคะคุณจริงๆบอกว่าพี่ ขอสงวนนามนะเราได้ผัวรวยมากเลยพี่คนเรามันต้องลงทุนนะ เสียอาจจะหลักแสนแต่ที่พี่พี่ได้มาเนี่ย ผัวรวยมากนะอย่างเงี้ยโหแล้วทุกวันนี้ยังโทรมาพี่เปลี่ยนเบอร์หรือยังเปลี่ยนเบอร์หรือยัง นี่เดี๋ยวถ้าสมมติอีก สองสาม ปีไม่ได้นะเดี๋ยวต้องเชื่อมันละ อีกอย่างหนึ่งอะไรศักดิ์สิทธิ์ต้องไปไหว้ คนโสดไม่มีใครไม่รู้จักพระตรีมูรติหลบกันไปนะคะ วันพฤหัสอย่าไปเดี๋ยวเจอดิฉันนะคะ ดิฉันไม่ค่อยรู้หรอกค่ะคุณคนเขาก็เว้ากันมาบอกกันมาว่าเออไปวันพฤหัสเวลาไปให้ไปเก้าโมงครึ่งหรือไม่ก็สามทุ่มครึ่งนะคะจะศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าพระตรีจะเสด็จมาตรงนั้นพอดีนะคะในเวลานั้นแล้วเวลาไปอย่าไปมือเปล่านะคะธูปแดงเทียนแดงนะคะขอให้เอาไปด้วยและที่สำคัญท่านชอบมากดอกไม้แดงนะคะอ๋อแล้วก็อย่าลืมว่าจดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วเขียนนะคะว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอันนี้ดิฉันไม่ได้รู้เรื่องนะคะอันนี้คนบอกมา ส่วนบทสวดบอกกันหลังเวทีนะคะ <laughs> ทำมาหมดแล้วนะคะคน ก็ยังไม่ได้ ก็ยังไม่ได้อะ จริงๆสงสัยตอนนั้นพระติคือคุณเอาคุณคิดดูนะคนนะฉันก็มองไปรอบตัว มึงก็ขอกูก็ขออีนั่นก็ขอ แล้วท่านจะฟังใครวะ อ่ะคิดดูหรือ ท่านอาจจะพูดว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ได้กันเองอ่ะอย่างเงี้ย หันไปทำไมไม่ได้กันเองอย่างเงี้ยเออจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเราด้วยอะไรด้วย ทำมาหมดทุกอย่างแล้วค่ะอ่ะนอกจากการหาคู่ทางเออเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว บางทีเราต้องพิจารณาตัวเองไหม นั่นคือความทุกข์สาเหตุแห่งทุกข์และทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสาเหตุแห่งทุกข์คนโสดต้องยอมรับนะคะว่าบางทีเราก็เรื่องเยอะเรื่องแยะมากมายเลือกนั่นเลือกนี่ไปไม่รู้จักจบจากสิ้นไปรายการ Take Me Out ค่ะคุณในที่นี้ใครอยากไปบ้างไหมคะ ถ้าอายุไม่ถึงสี่สิบดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ Take Me Out เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าโอ้ยประวัติพรั่นพรึงมากเลยว่า คนรุ่นแม่เราพ่อเราเขาจะดูรู้เรื่องไหมอ่ะเขาจะชอบหรือเปล่าเขาจะรับไม่ได้ป่ะปรากฏว่าทุกวันนี้ คนดูรายการนี้รุ่นแม่ดิฉันทั้งนั้น วันไหนรายการงดแม่โทรมาลูกทำไมรายการงดอ่ะ เพื่อนแม่รอดูกันอยู่ทั้งนั้นเลย ไอ้รายการหาผัวหาเมียเนี่ยนะ คนรุ่นพ่อแม่เนี่ยดูกันเยอะมากอุ้ยตายวันนี้มีนี่ เอาตายแล้วบ่ายสามอดดูเลย ดูย้อนหลังก็ได้นะจริงๆแต่ว่าในรายการที่คนดูเยอะมากจริงๆแล้วเวลาไป Take Me Out ดิฉันเข้าใจเลยว่าทำไมมันคนมันโสดเยอะกันขนาดนี้ ผู้หญิง อ้าวทำไมดับไฟเขาล่ะคะ หนูไม่ชอบกางเกงเขาค่ะ โอ้โห กางเกงก็ทำให้ไม่มีผัวได้แล้วเว้ยเฮ้ย เอาทำไมดับไฟ หนูไม่ชอบสีรองเท้าของเขาค่ะ สีรองเท้าหัวเข็มขัดไม่ชอบการติดกระดุมคอเกลียดหนวดเขาเกลียดทรงผม หนูเกลียดท่ายืนของเขานี่ท่ายืนมีนะหนูเกลียดท่ายืนของเขาท่ายืนก็ทำให้เราไม่มีผัวได้นะคะคุณ เนี่ยบางทีเราก็เยอะสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันหรือ บางทีเราก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรหรือเปล่าเราอาจจะมีข้อนั่นข้อนี้รวมทั้ง เราอาจจะบ้างานมากเกินไปหรือเปล่าเอออันนี้เราก็ต้องพิจารณาตัวเองเหมือนกันเพราะอะไรตอนเด็ก แม่ก็สอนเรา ลูกเราก็ต้องรักนวลสงวนตัว อย่ามีแฟนตอนเรียนเด็ดขาด เคยนะผู้ชายโทรหานะ แม่จะค่อยๆยกหูโทรศัพท์ แบบที่ยกพร้อมกันน่ะ สมัยนี้ไม่รู้สมัยก่อนโทรมาปุ๊บ ยกพร้อมกันและแอบฟังจ้านี่เป็นอย่างนี้ อย่าไปมีแฟนเรียนหนังสือก่อนนู่นนี่นั่นอ่ะเรียนจบเรียบร้อยเสร็จทำงานทำงานก็บ้าคลั่งทำงานทำงานอ้าวแล้วตอนเนี้ยจนสอดตอนเนี้ยแล้วจะหาตอนไหนอ่ะ